ถ้าอยากเรียนม.ปลายอีกรอบที่เกาหลีสามารถสมัครได้ไหมคะแต่งงานแล้วแต่ยังไม่ได้ยื่นวีซ่า หมายถึงว่าน้องอยากที่จะเรียนใช่ไหมคะโดยปกติแล้วการเรียนที่ประเทศเกาหลีนะคะเขาจะเอาวุฒิ ถ้าเราอยากเรียน ปริญญาตรีนะคะถ้าเราจบม.6 แล้วเราก็ต้องเอาวุฒิม.6 อะ ไปเทียบเรียนต่อปริญญาตรีแต่ถ้าจบม.ปลายแล้วเราอยากจะไปเรียนม.ปลายอีกอะมันจะไปเสียเวลาอีกทำไมอะคะ <laughs> เพราะว่าเวลาที่เขาจะรับเราเนี่ยเขาอาจจะต้องมีการทดสอบก่อนนะคะว่าเราอะภาษาได้ไหมอยู่ในระดับเลเวลไหนที่เราจะไปตามเขาได้ตามเขาทันไหมนะคะ วีซ่าประเภทแบบนักเรียนเนี้ยตอนนี้มาดามไม่ได้รับทำนะคะดังนั้น เราสามารถเรียนเป็นวีซ่าเรียนภาษาได้6เดือนนะคะในเบื้องต้นเวลาที่เราจะไปเรียนที่เกาหลีเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ย เขาจะ ไปเรียนภาษาเนาะหรือไม่ก็เป็นการเรียนมหาลัยต่อเลยแต่ถ้าเกิดว่าจะไปเรียนอาวุธม.6 เหมือนเดิมอ่ะเราจะไปนั่งเรียนกับเด็กรุ่นน้องเหรอโดยทั่วไป มันจะไม่มีใครทำนะแล้วก็มันคือมันไม่ค่อยคุ้มอ่ะในโอกาสที่เราจะไปแล้วอ่ะแล้วเราต้องไปเรียนกับเด็ก เด็กมัธยมแบบนี้เหรอคะ ไหมน้องหมายถึงว่าเรียนกับเด็กมัธยมแบบนี้ไหมเพราะว่าคนที่จะมาเรียนที่เกาหลีนะคะส่วนใหญ่คือเขาจะมาด้วยตัววีซ่าติดตามแม่เช่นแม่ถือ F6 นะคะแล้วเอาลูกมาเรียนม.ปลายม.ต้นที่นี่หรือมาเรียนประถมที่นี่นะคะอันนี้ทำได้สำหรับเด็กที่จะมาเรียนที่เกาหลีด้วยวีซ่าติดตามของแม่ถือ F5 F6 นะคะประมาณนั้นนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนทั่วไปที่จบม.6 แล้วหนึ่งนะคะเราเลือกที่จะมาเรียนภาษาเรียนภาษาคือขอวีซ่านักเรียน D4 นะคะจะได้วีซ่า6เดือน แล้วถ้าเกิดว่าจะต่ออีกนะคะก็ได้ค่ะมันก็จะเรียนไปว่าเราจบเลเวลจุด1จุด2จุด3จุด4นะคะตามลำดับนะคะเขาก็จะมีระดับให้เราอยู่เหมือนกัน นะ อันนี้เบื้องต้นนะคะแต่ถ้าโดยทั่วไปนะคะมาดามจะบอกว่าถ้าเราโอเวอร์วีซ่าแล้วเนี่ยเราจะไปยื่นวีซ่านักเรียนอ่ะมันไม่ได้ผ่านง่ายนะเพราะมันมีประวัติเคยทำผิดกฎหมายนะคะบางมหาลัยเขาจะ strict นะคะเขาจะรู้สึกว่าถ้าคุณเคยโอเวอร์วีซ่าแล้วคุณจะมาเรียนที่เกาหลีอ่ะบางทีมันไม่ make sense เขาจะรู้สึกว่าคุณจะมาทำอะไรที่มันผิดกฎหมายอีกไหมใช้วีซ่าตัวนี้นะคะเพราะว่าเอาจริงๆสถิติคนไทยที่ ขอวีซ่านักเรียนแต่ว่าไปโดดวีซ่านะคะไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะเยอะนะคะมันก็เลยทำให้มหาลัยหรือสถานทูตเนี่ยอาจจะไม่ได้อนุมัติตัววีซ่านักเรียนเยอะนะดังนั้นใครที่โอเวอร์วีซ่าหรือใดๆเนี่ยแล้วอยากจะยื่นเนี่ยมันก็ต้องไปวัดกันว่าถ้าเรามีสามีเกาหลีแล้วทำไมเรามายื่นตัววีซ่าแต่งงาน F6 มันจะมีโอกาสผ่านมากกว่าแต่ถ้าเกิดว่าเราอยากจะไปยื่นวีซ่านักเรียนเรียนภาษามันมีองค์ประกอบหลายอย่างว่าท่านจะให้เราผ่านไหมนะคะอายุ เกณฑ์อายุเกณฑ์รายได้ของเราไปแล้วจะเวอร์วีไหมนู่นนี่นั่นนะคะมันมีสกอร์ที่ท่านจะดูอยู่นะคะมันก็เลยทำให้นะคะเป็นเหตุปัจจัยว่ายื่นมันมีโอกาสผ่านมากน้อยขนาดไหนนะคะอันนี้ข้อมูลในเบื้องต้นก่อนนะ